สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนหัวค่ำเด้อพี่น้องครับ หลังบรรยากาศครึ้มๆฝนตกนะครับผม <laughs> อะไรเธอ นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศอยู่บ้านพี่น้องครับก็จะประมาณนี้นะครับผม โอ้ยผักเมฆเข้าพี่น้องครับอ่ะผู้ใดแวะเวียนผ่านไปผ่านมาแวะ เดี๋ยวสิตัดให้ เนาะ ผักเมฆเขางามแท้เลย ฝนตกลงมาเนี่ย แบ่งปันเอาไปเจียวปนพี่น้องครับ ผักเมฆ หนาเฮือนปลูกไว้หนาเฮือนนะครับ ปลูกไว้หน้าบ้าน โอ้ยนี่เป็นภูมิดีเลยต้นโมกนะครับ ต้นโมกเครือ ไปพี่น้องครับนะครับ ผู้ที่ไทยให้พี่น้องได้เบิ่งในแย่งบรรยากาศ อยู่บ้านนะครับผม พอดีเพิ่น แม่บ้านเพิ่นหาเห็ดนะครับ เพิ่นหาเห็ดรอบบ้านนี่แหละพี่น้องครับนี่ เห็ดหาเห็ดข้างเฮือนนี่แหละ พุ่น โอ้ย
หัว นี่เกิดแล้ว นี่
โอ้ อุ้ย นี่ไง
โอ้เกิดแล้วยังมา
นี่เด้
เห็ดเผาะบ้านข้างบ้านเราเกิดแล้วนะคะ
นี่ไง อุ้ย
มันมีดอกหน่อยบ่วะ อืม
โอ้เกิดเกิดอยู่เกิดอยู่เอา
โอ้ยอยากไปเบิ่งข้างในเว้ย
บัดนี้สิได้เคลียร์ทั้งพี่ได้เพราะว่าทั้งนี้บ่ได้เผา
อุ้ยอยากไปเบิ่งข้างในเว้ยแต่ว่ามันเกิดแต่หมองเจ้าเผาอีหลีได้นี่
อ่า
นี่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 
อืม
นี่
โอ้แกงแกงเลยเดี๋ยวบ่
ฮะ
แกง
<laughs> เอาไปขายโลละเจ็ดร้อย <laughs> เป็นสั่ง
เฮ็ดพอหนังเลยพี่น้อง
เป็นสั่งไว้อยู่ได้โลละเจ็ดร้อย อุ้ยนี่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  อุ้ยแหละ อยู่ทางในเกิดแล้วเนี่ยเลยว่ะ
บงนั้นเนาะ
อืมถ้าบ่คำนี่ไปแล้วนี่
อ๋อแสดงว่ามัน บงนั้นเพิ่นเผาอยู่เด้
แม่นี่นี่โอ้ยนี่นี่นี่ นี่
แม่นก็เห็นตัวนี้ล่ะเมื่อกี้
โอ้
นั่นไงนั่นไง่
โอ้นี นี่
อุ้ย อุ้ยบักหลาย่
นี
อู้
โอ้ยโอ้โหคืองามแท้
อุ้ย
โอ้ย ดอกบักใหญ่ โอ้ยอ่อนอยู่บ่ล่ะนี่
อ่อนลงไป
มันใหม่ๆอยู่เนาะ
นี่ไงนี่
อืม
นั่น นั่นนี่ในในขี้ดินนี่ นี่นี่ เออ
โอ้ยมันฝนตกจังว่ามันโผล่ก็สันเฮาก็บ่เห็นเลยนี่ ดอกน้อยๆมีบ่วะ
อืม
นี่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 
อุ้ย
โอ้มันโผล่ได้นี่ สัตว์เขาก็บ่เห็นเลยนี่เนี่ยโอ้ว้ายโอ้นี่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 
<laughs>
โอ้ย นี่นี่บื้อดอกบักใหญ่หนึ่ง
อืม อันนี้ย่ำเด้ ว่าขาเฮือนอีหลีเลยเนี่ย นี่ขาเฮือนนี่เลยเนี่ยนี่บ้านเจ้านี่เนี่ย นี่ขาเฮือนอีหลีพี่น้อง
หมูมันเพิ่งถามหมู่บ้านเมื่อก่อนเองเฮ็ดเกินแล้วบ่หน่อยขางานบ่ก็เลยว่า
อืม
โอ้ยนี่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 
โอ้
โอ้ย เกิดมองจะเผาโอ้ยนี่นี่
นั่นดิ โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอ่อนซ้อนนำ ม่วนนำ
ม่วนนั่นแล้ว โอ้ย
อืมเคลียร์ไป
โอ้ยบัดหาไปหากวางหาไก่บ่ได้เฮ็ดบ่
อืม
บ่เห็นหัวเทศโผ โอ้ยมาได้อยู่ข้างเฮือน เกิดแล้วบ่แถวนี้
บ่เกิดอยู่ดอกแต่ว่าเฮาเฮาบ่ได้เผาไงมัน
เกิดใหม่หรือเปล่ามันก็เลยมีหน่อย
อ้าวอีหยังอีก
เอาไปมาเอาบักน้ำเขียวมายังบัดนี้
อืม
มองได้จะเผาแน่บาดนี้
นี่นี่ขึ้นมาทั้งๆสิมีอยู่ ทั้งหลังเจ้า
มองนี้บ่มีติ
เปลี่ยนชื่อมันว่า ชื่อน้ำแดง
บ่เผาก็บ่เกิดอีหลีเลยนี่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 
อืม
ฝน ฝนถือเพิ่นเพิ่นจัง โอ้เนาะ
หอมแดงหอมหอมแดง
เขาเอิ้นว่าคนหาเห็ดบ่เป็น
หอมแดงหอมหอมแดง
คนอื่นเขาเคลียร์จนเมื่อยจังได้เฮ็ด เบิดละติมอง
รอ รอมาเบิ่งทั้งผีก่อน
บ่ว่ามองเจ้าของนี่นะมันเหลือ ได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อ
ไปบ่ไปบ่ไปทางไหนบ่
มันค่ำแล้ว
เอามันใส่หาโมงเอง
มันเหมือนนั่นติมันบ่ได้ค่ำห้าโมงบ่
เออ
ไปติปีนเพื่อน
ไปขามทั้งพุ่น ขามมองวัดพุ่น
อือ
ไป
เลย ขี่เข้าไปในวัดเลยบ่
อืม
ไปติปะ
ไป
ให้หนูไป
เจ้าก็อยู่ข้างนี้กับลูกก็ได้
มันบ่ไปนำเหรอเว้ยนะ
ข้างนี้เขาเกิดแล้วบ่นี่ข้างนี้ ใช่เรามองเจ้าเผา
ทางนี้ ทางนี้บ่ได้เผาบ่มี
ก็นั่นติล่ะบ่ได้เผา
ตรงไหนได้
นี่ไงเนี่ย แถวนี้ไงนั่นซากมัน
สากอยู่ หลังบ้านนั่นเด้
หลังบ้านว่าน่าบ่น่าเกิดว่าท่านเกิด
มาหาดูตรงนี้เข้าไปในนี้
โอ้บ่เฮาเข้าไปไหนปะมันสิคำก่อนปะ
อืม ปิดเฮือนไป
ไปปิดไฟเพราะว่าใส่
ไปสิเลาะไปทางหลังพี่น้องครับ
ใส่เกิบบูดแล้ว
อืม
เอายากันยุงไปทานำไปฝน
เดี๋ยวสิเลาะไปด้านหลังนะครับ บวกนี้หามืออื่นก็ได้ <laughs> เดี๋ยวหามืออื่นนะครับพวกนี้ บ่ได้เผานะครับ คันเผามันก็สิมีด้านใน อีกแต่เราบ่ได้เผาเพราะมันมักเกิดบังเผา อืมเดี๋ยวเรารอเขาไปเบิ่งข้างในเพราะว่าเขาเจ้าเผาอยู่นะพี่น้องครับ
โอ้มองนี่ก็บ่ได้เผาแม่นบ่นี่
บ่บ่องที่มันเคยออกนะเผาอยู่
มองนี่แหมฟังทางขวานี่แหม
บ่บ่ได้เผา ด้านประตูหลังบ้านเข้าไปเลย นี่นะครับเอาพี่น้องครับนะครับผมป้าหาอยู่หากิน ล่อหัว อ้อมบ้านพี่น้องครับพอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวถือโอกาสถ่ายพี่น้องได้เบิ่งอีกอย่างนะครับเดี๋ยวสิเขาไปด้านในเดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง อีกนะครับ
พ่อหนูเตรียมขนมไปด้วยแต่หนูหิว
นี่นะครับเอาพอกันคลิปหน้าได้อพี่น้องครับ เจอกันด้านในนะครับผม
เจอกันด้านใน
แม่น ปิดปิด โอเค
พ่อ เอายากันยุงไหม